กราบสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ก็ วันนะครับวันนี้ก็ช่วง ห้าโมงนะครับก็บังได้ขึ้นไลฟ์ไปนะครับขึ้นไลฟ์ให้แนวทางไปนะครับสองตัวหน้าไลฟ์ด้วยกันนะครับสำหรับคู่แรกนะที่ใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์นะก็มาเอาหน้าช่องกันแล้วกันนะครับ มาดูกันก่อนนะครับมาดูผลงานคืนนี้กันนะครับคืนนี้รับรองเลยว่านะครับตัดสินชี้ชะตาทำทุนได้อย่างแน่นอนนะครับ คู่นี้คู่แรกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะก็จะเป็นคู่ช่วงหัวค่ำนะครับมองไปที่โอลิมปิกเนาะ ลูกฟุตบอลชายโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ไปแอบมองที่คู่นะครับทางด้านของสาธารณรัฐเนาะที่เปิดบ้านพบกับทางด้านของสเปนนะครับหรือว่า ขออภัยนะเมื่อกี้กล้องสะดุดหน่อยนะครับ ก็นะอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้ทางด้านของดินแดนกระทิงดุนะครับก็จะบอกคร่าวๆสั้นๆนะครับก็วันนี้ทางด้านของ สองคู่นี้นะครับเป็นบอล ยูยี่สิบสามเนาะก็ สำหรับคู่สองคู่นี้ก็ก็มั่นใจนะครับสำหรับ บอลทางด้านของโอลิมปิกนะวันนี้นะครับหลายๆคู่เลยนะครับก็มีให้เราเลือกนะครับแต่ว่าคู่นี้นะมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับว่าทางด้านของสเปนเรานะครับ ถึงแม้ว่ากำแพงของเขาจะเปิดขึ้นมาเยอะนะครับ สองถึงสอง ช่วงตัวนะครับแต่ว่าไม่มีผลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสองสำหรับทางด้านของดินแดนกระทิงดุหรือว่าสเปนแล้วนี่นะครับน่ามั่นใจแน่นอนนะครับคืนนี้สเปนนะครับคว้าแข้งกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่าสามเมตรอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับคู่ที่สองนะก็คู่นี้ไปดูทางด้านของลีกโรมาเนียนะครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีก นะครับ คู่นี้แข่งขันเวลาตีสองนะครับก็จะเป็นทางด้านของเซ็บซี่นะครับเปิดบ้าน พบกับทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์นะครับเซ็บซี่นะครับเปิดกำแพงมาแค่ครึ่งช่วงตัวนะครับหากนัดหลังสุดก็ยังไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะครับ นะแล้วสองทีมนี้เคยเจอกันมานะครับก็เป็นทางด้านของเซ็บซี่ที่คว้าชัยมาได้ทุกเกมเลยนะครับนะก็บอกสั้นๆนะครับก็สรุปสั้นๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเวลามันจะเยอะเกินไปนะครับสำหรับคู่นี้เราทางด้านของ เซ็บซี่กับดินาโมนะครับก็ให้มองไปที่ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับคว้าแข้งคว้าชัยได้อย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจเข้าบ้านเขียวของเรานะครับก็แอดมาได้เลยแอด เอส ซี หนึ่งสองสามนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าทุก ทุกทุกท่านเลยนะครับผมก็น้องใหม่ในทีมนะครับสำหรับคืนนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มบ้านเขียวสำหรับชุดโครงการแนวทางต่างๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ